หัวหน้าขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มาแบ่งปันพระพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ภายหลังจากที่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงปลายสัปดาห์นะครับเนาะเราประชาชนไทยเราก็ มีข่าวของการสูญเสียนะครับ พระราชวงศ์อันเป็นที่รักของเราหนึ่งท่านนะครับนั่นคือพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับผมก็เป็นช่วงเวลานะครับที่ประชาชนไทยรวมถึงใน สังคมไทยในประเทศไทยมีการสูญเสีย <coughs> บุคคลนั้นเป็นที่รักนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะเห็นถึงการแสดง แล้วก็ประกาศของรัฐบาลหลายๆส่วนที่นำมาซึ่ง การแสดงลักษณะความเศร้าโศกและอาลัยหารวมถึงการไว้อาลัยเหล่านี้เกิดจากที่พระองค์ท่านมีพระราชกรณียกิจมากมายที่เป็นคุณูปการแก่ประชาชนไทยและแก่ประเทศไทยนะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงที่ที่เราจะเห็นถึงการสำรวมแล้วก็การระลึกถึง พระองค์ท่านแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อชาวปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเช้าวันนี้นะครับก็ ในช่วงเวลานี้นะครับผมยังอยาก กล่าวในซีรีส์เดิมนะครับนะในการแบ่งปันธรรมพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ซีรีส์ของเอ่อของที่ผมก่อนหน้านี้ที่ผมนำมาแบ่งปันเราทั้งหลายนะครับ จะเป็นมาจากเรื่องของเอ่อ soft skill นะครับถ้าจำกันไม่ผิดใช่ไหมครับ เราพูดถึงเรื่อง soft skill ต่างๆสำหรับบุคลากรในยุค สองพันยี่สิบห้า ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงยุคที่มี artificial intelligence เข้ามาทำงาน soft skill เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ mankind ของเราหรือ man การดำเนินชีวิตของเราหรือการทำงานของเราสามารถคงอยู่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาสามารถมาทดแทนตัวเราได้นะครับนะ ผ่านไปทั้งหมดหลายข้อแล้วนะครับห้าข้อแล้วนะครับนะจะใครจำอะไรได้บ้างไหมนะครับนะผมพูดในเจ็ดในเจ็ดหัวข้อกับผมพูดไปประมาณห้าข้อแล้วข้อแรกคือเรื่องการสื่อสารนะครับการสื่อสารอย่างมืออาชีพนะครับพูดความจริงและความรักนะครับแสดงความรักนะครับนะการสื่อสารอย่าง อย่างตรงไปตรงมานะครับจริงว่าจริงไม่ว่าไม่นะครับขณะเดียวกันต้องรู้กลวิธีในการสื่อสารเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งนะครับอันที่สองก็คือความคิดเชิงวิพากษ์แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหา critical thinking and problem resolving นะครับนะวันครั้งที่สามหัวข้อที่สามที่พูดไปก็คือการยืดหยุ่นและการรู้จักปรับตัว adaptability and flexibility นะครับนะอันที่สี่นะครับนะพูดถึงเรื่องของทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ collaboration and teamwork นะครับนะ และสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งพูดไปในเรื่องของการเป็นมีภาวะผู้นำและความรับผิดชอบนะครับ leadership and accountability นะครับเช้าวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่หกนะครับที่อยากจะนำมาแบ่งปันในเรื่องของ soft skill ที่สำคัญ ในบุคลากรในยุค สองพันยี่สิบห้า ของเรานะครับเเรื่องนี้ผมเชื่อแน่ว่าเราคุยกันค่อนข้างบ่อยและเวลาเราคุยเรื่องนี้ที่ไรเราจะคิดถึงภาพเด็กๆทุกทีนะครับเราจะคิดถึงภาพลูกภาพหลานเราทุกทีแต่ความจริงมันมีความสำคัญกับชีวิตเราด้วยนะครับนั่นคือคำว่าความฉลาดทางอารมณ์นะครับนะหรือ emotional intelligence นะครับ อี คิว นะครับนะพูดบ่อยจังเลยนะครับเอ๊ะนะครับนะเราเราพูดถึงคำว่า อี คิว กันค่อนข้างจะบ่อย เอ่อใครพอมีไอเดียบ้างไหมครับว่าอะไรคือ อี คิว นะครับ Emotional Intelligence คืออะไร นะครับนะ พออาจารย์หลงอาจารย์หลงลองบอกเราได้ยินคำว่า อี คิว บ่อยๆเลยอาจารย์ในความคิดอาจารย์อาจารย์คิดว่า อี คิว คืออะไร เราอยากอย่างเนอ่ะเนเนอยากให้ลูกมี อี คิว ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเราอยากให้ลูกหลานเรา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 พูดคำว่า อี คิว ใช่เราพูดถึงเราคิดถึงเด็กทุกทีเลยอ่ะใช่ไหมแล้วคำถามถัดมาเอาตัวเราเองมี อี คิว หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> นะครับนะและอะไรคือ อี คิว ล่ะเราเราไม่รู้มันคืออะไรแล้วเราจะเราจะรู้ถ้าเราไม่รู้ความหมายของมันเราจะบอกได้ไงว่าเรามีหรือไม่มีใช่ไหมนะครับนะความจริงนะครับ อี คิว นะครับความฉลาดทางอารมณ์ ถ้าแปลตรงตัวไม่ใช่เป็นเรื่องของการเก่งในด้านการงานอย่างแน่นอนนะครับแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและสามารถจัดการอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมไม่ใช่แค่การจัดการอารมณ์ของตนเองนะครับการจัดการทั้งอารมณ์ของตนเองและอารมณ์ของผู้อื่นแล้วอย่างเหมาะสมนี่จึงเป็นคำว่า อี คิว หรือเป็นเรื่องของ emotional intelligence นะครับเนาะผมเชื่อแน่ว่าชีวิตเราเองนะครับในฐานะผู้ให้บริการนะครับเราทำงานอยู่โดยเฉพาะไม่ว่าเป็นโดยเฉพาะใน front office นะครับนะโดยเฉพาะ ผมพูดจริงๆว่าการเงินนะครับรับหน้าหลักๆเลยนะครับนะในการ สุดท้ายนะครับในการดูแลคนในกระบวนการการดูแลคนไข้ใช่ไหม การจัดการทางอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะครับนะเพราะว่าเราให้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ให้บริการดังนั้นเอ่อเราเจอความกดดันนะครับนะความคาดหวังนะครับนะจากผู้รับบริการอย่างมากมายดังนั้นความฉลาดทางอารมณ์จะทำให้ทีมการทำงานร่วมกันอย่างสงบและสามารถทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่าง อบอุ่นอย่างแท้จริงนะครับนะพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองบอกชัดเจนว่าใจที่เป็นสุขเป็นยาอย่างดีและใจที่ระทมทุกข์ทำให้กระดูกแห้ง ดังนั้นคนไข้ที่มาที่เราแน่นอนส่วนใหญ่เจ็บป่วยอยู่แล้วดังนั้นการสัมผัสกับเขาด้วยการการมีความฉลาดทางอารมณ์หรือการ อี คิว ที่ดีจะ support ให้เขาสามารถมีใจที่เป็นสุขนะครับนะขึ้นมาได้นะครับนี่จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับลักษณะของผู้ที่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 มีความฉลาดทางอารมณ์นะครับนะผมขออนุญาตยก ประเด็นสักสี่ประเด็นสำหรับคนที่จะบอกว่าคนนี้มี อี คิว ดีนะครับนะหรือตัวเราเองจะพัฒนาไปเป็นคนที่มี อี คิว ดี เราจะเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อข้อแรก <coughs> เราต้องรู้จักอารมณ์ของตนเองครับ เขาเรียกว่าเป็น self awareness ต้องรู้ว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกอย่างไร การรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาของเราได้ หลายครั้งหลายหนเรารู้นะว่าเรากำลังโกรธแต่หลายครั้งหลายหนถ้าเราไม่กลับมาถามเอ๊ะนี่เราโกรธอยู่เหรอหลายครั้งถามคำถามการถามคำถามกับตนเองการทำให้เกิด self awareness จะทำให้เรานำมาสู่การควบคุมอารมณ์ต่อไปได้นะครับดังนั้นสิ่งสำคัญ ก่อนอื่นนะครับนะก่อนที่จะมีการตอบสนองใดๆต้องมีการถามตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลาหรือบ่อยๆว่าเรามีความรู้สึกอะไรอยู่ถามตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรนี่จึงเป็นก้าวแรก นะครับนะเพราะว่าความฉลาดอารมณ์คือการบริหารจัดการอารมณ์ของตนเองและอารมณ์ของผู้อื่นใช่ไหมครับอย่างเหมาะสมถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเราเองอารมณ์คืออะไรนะครับตัวนี้เราอยู่ความรู้สึกยังไง เราจะไม่สามารถบริหารจัดการมันได้นะครับนะเหมือนเราไม่ยังไม่รู้ปัญหาใช่ไหมครับผมดังนั้นนะครับนะสิ่งสำคัญคือในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่แปดนะครับย้ำและบอกเราว่าใจของคนฉลาดย่อมใคร่ครวญทางของตนเสมอพระธรรมพระเจ้าบอกเราอย่างชัดเจนว่าถ้าเราจะฉลาดนั้นเราต้องมีการใคร่ครวญจิตใจของตัวเราเองดังนั้นผู้ที่มีสติเท่าทันอารมณ์จะตอบสนองด้วยปัญญาและไม่ใช้อารมณ์ในการตอบสนองดังนั้นข้อแรกก่อนที่เราจะมี ไอ คิว ที่ดีเริ่มต้นหนึ่งเราต้องรู้จักอารมณ์ของตนเองนะครับข้อที่สองครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับนะถัดมาก็คือการควบคุมมันนะครับ self management นะครับการควบคุมอารมณ์นะครับพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามสิบสองบอกว่าคนที่ช้าในการโกรธก็ดีกว่าคนที่มีอำนาจและคนที่ครอบครองใจของตนก็ดีกว่าคนที่ยึดเมืองไว้ได้ เห็นไหมครับพระเจ้าพระเจ้าบอกและเตือนเราเองว่าเมื่อเรารับทราบอารมณ์ของตนเองแล้วเราสามารถควบคุมมันได้ มันมีความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับความฉลาดอารมณ์แปลไม่ได้บอกว่าไม่ให้เราโกรธไม่ให้เราเศร้า ไม่ให้เรามีความรู้สึกไม่ใช่เลยแต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเรารู้ตัวเองว่าเรามีความ อารมณ์แบบไหนความรู้สึกแบบไหน เราควบคุมมันได้หรือเปล่าอย่าปล่อยให้อารมณ์ดังกล่าวนั้นทำลายผู้อื่นคนที่อยู่รอบข้างหรือทำให้สถานการณ์ที่เราอยู่นั้นแย่ลง ดังนั้นเมื่อเรารู้ความรู้สึกของตนเราเองแล้ว สิ่งสำคัญก็คือควบคุมมันให้ได้ self management ให้ได้ผมเชื่อแน่ว่าในโรงพยาบาลของเรานะครับเราสัมพันธ์กับคนอื่นค่อนข้างจะมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานผู้รับบริการการอดทนและความสงบภายใต้แรงกดดันนะครับเหล่านี้เพื่อการควบคุมตัวเราเองจึงเป็นพลังของผู้ที่มี ไอ คิว ที่ อี คิว ที่ดีนะครับเนาะถัดมานะครับนี่คือการ manage เขาเรียกว่าการ manage อ่าเขาเรียกว่า manage ในส่วนของตัวเราเองนะครับรู้ตัวเอง ควบคุมตัวเองอันนี้คือ self management คราวนี้ อี คิว แค่ตัวเราเองไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้บอกแล้ว อี คิว คืออ่าความสามารถในการบริหารจัดการความรู้สึกของตนเองและความรู้สึกของผู้อื่นอย่างเหมาะสม คราวนี้เรารู้สึกตัวเราเองเรามี self awareness เรามี self management เป็น part ของตัวเราเองแล้วของของคนอื่นๆล่ะเรามีควรจะมีอะไรบ้างมีคำว่าความเข้าใจและความเห็นใจที่เราเรียกว่า empathy นะครับนะ พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบห้าบอกว่าจงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้จงยินดีกับผู้ที่ยินดี พระ ท่านอาจารย์เปาโลนะครับท่านเป็นมิชชันนารีที่ออกไปเผยแพร่พระกิตติคุณพระเจ้าในที่ต่างๆก็ยังเขียนพระธรรมดังกล่าวและเตือนสติไว้ว่าสำหรับเราทั้งหลายผู้ออกไปทำภารกิจนั้นการรับรู้รับทราบเข้าใจและเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะผู้ที่เข้ามาใช้บริการของเราส่วนใหญ่แน่นอนมีความทุกข์ไม่มากก็น้อยมีความกังวลไม่มากก็น้อยอยู่คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ต้องมองเห็นความรู้สึกของคนเหล่านั้น เราต้องทราบว่าเขารู้สึกอย่างไรไม่ใช่แค่การรู้แค่ข้อมูลกับปัญหา คำถามคือถ้าเรารู้แล้วเราต้องรู้ว่าเข้าไปอีกว่าเราต้องเห็นใจของเขามากกว่าแค่เข้าใจ นะครับให้ให้ทราบถึงว่าความรู้สึกของเขาอยู่ณจุดไหนไม่ใช่แค่ข้อมูลว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือปัญหาของเขาคืออะไรคำถามที่สำคัญคือแล้วตอนนี้เขารู้สึกอะไรอยู่ดังนั้นความเข้าใจผู้อื่นเนี่ยจึงเป็นสะพานที่สำคัญในการเชื่อมระหว่างเรากับผู้รับบริการดังนั้น เราเริ่มต้นด้วยการ empathy ครับผมการที่เราจะเข้าใจรู้ใจและเห็นใจผู้อื่น ถัดมาสุดท้ายนะครับแน่นอน เราจะบริหารจัดการ ผู้อื่นได้มันต้องจบด้วยอะไรครับด้วยการมี good communication ใช่ไหมครับ and relationship management นะครับการบริหารจัดการนะครับด้วยการมีสติไม่ว่าจะการควบคุมการกับคำพูดและการกระทำนะครับ relationship management มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งเตือนเราว่าคำตอบที่อ่อนโยนหันความโกรธให้กลับไปแต่คำที่กล้าวนั้นทำให้ความโกรธยิ่งพุ่งขึ้น ดังนั้นการมี อี คิว ที่สูง ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องพูดเก่ง นะครับการพูดเก่งไม่ใช่การบอกว่าเรามี อี คิว ที่สูงแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด อะไรควรพูดและควรพูดอย่างไรนี่เป็นสามคำถามในการที่เราจะสามารถบริหารจัดการเรื่องของ relationship management กับผู้ที่อยู่รอบข้าง เมื่อไหร่ควรพูด อะไรควรพูดและจะพูดอย่างไร น้ำเสียงแบบไหนซึ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรครับถ้าเราจะรู้ได้เราต้องมี empathy ก่อนครับเราต้องรู้ว่าเขามีอารมณ์แบบไหนอยู่ในความรู้สึกอย่างไรนะครับดังนั้นชีวิตเรานะครับในการที่เป็นผู้ให้บริการในสถาบันของพระเจ้านะครับการพูดที่สร้างสรรค์การสำแดงการกระทำที่อ่อนโยนเหล่านี้ลดความตึงเครียดแล้วก็พลังใจเป็นอย่างยิ่งสรุปนะครับเนาะ ทักษะ soft skill ที่สำคัญอีกหนึ่งข้อสำหรับเราทั้งหลายทุกคนผู้เป็นพนักงานผู้ทำงานในองค์กรของพระเจ้าในยุค สองพันยี่สิบห้า นะครับนะนั่นก็คือการมีความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว นะครับ Emotional Intelligence นะครับนั่นคือการบริหารจัดการนะครับความรู้สึกของตัวเราเองและความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ข้อแรกรู้จักตัวเราเองก่อนนะครับก่อนจะไปจัดการคนอื่นนะครับจัดการตัวเราเองให้ได้ก่อนนะครับจัดการแล้วเราต้องควบคุมตัวเราเองให้ได้นะครับการควบคุมอารมณ์ได้ดีแสดงว่าเราคือผู้นำที่แท้จริงนะครับขณะเดียวกันนะครับเราต้องเข้าใจผู้อื่นร่วมด้วยมากกว่าการที่จะไปตัดสินเขารับทราบเขาให้รู้ว่าเขา มีความรู้สึกอย่างไรไม่ใช่แค่ว่าเขามีปัญหาอะไรนะครับแล้วสุดท้ายเราต้องมีการสื่อสารหรือกระทำด้วยสติและก็ความรักพระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ให้มีแค่ใจเท่านั้น พระเจ้าไม่ได้มนุษย์ให้มีแค่ความคิดเท่านั้นนะครับนะสมองทำงานเป็นแค่ความคิดแล้วก็สติปัญญาแต่พระเจ้าทรงให้ใจของเรามาควบคุมสิ่งเหล่านี้ในการตอบสนองร่วมด้วยและดังนั้นผู้ที่ใช้ใจอย่างมีสติก็จะสามารถนำความสงบสุขมาสู่การทำงานแล้วก็ชีวิตตัวเองแล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นร่วมด้วยดังนั้นในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพรให้เราในการดำเนินชีวิตทุกวันด้วย อี คิว ที่เต็มเปี่ยมมาจากพระเจ้านะครับนะแล้วก็พระธรรมพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็เสริมเราอย่างมากมายแล้วก็เตือนสติเราอย่างมากมายในการทำภารกิจของพระองค์ขอพระเจ้า